สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมตอบชัดเจนสงกรานต์ปีนี้เล่นสาดน้ำจัดงานได้หรือไม่วันที่สามมีนาคมที่ทำเนียบรัฐบาลนายอิทธิพลคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกล่าวถึงการจัดงานเทศกาลสงกรานต์และวันขึ้นปีใหม่ของไทยว่าในปีนี้กระทรวงวัฒนธรรมเห็นว่าสามารถจัดกิจกรรมวัฒนธรรมประเพณีทำบุญเหมือนอดีตที่เคยจัดก่อนเกิดการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ได้แต่ให้เข้มงวดเรื่องมาตรการป้องกันโรคเว้นระยะห่างและจำกัดจำนวนคนเข้าพื้นที่โดยถนนสายสำคัญที่เคยมีการจัดกิจกรรมเช่นถนนข้าวสารและถนนสายอื่นๆให้เจ้าภาพจัดกิจกรรมเป็นผู้พิจารณาความเหมาะสมทั้งนี้การจัดกิจกรรมเทศกาลสงกรานต์สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจและการท่องเที่ยวได้และในปัจจุบันเราเริ่มมีวัคซีนที่จะช่วยกันป้องกันการแพร่ระบาดของโรคได้ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ